สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิ เดินทางไปไส
วันเกิดไอ
ไปบ้านเกิดอ้ายอากอยเนาะไปออกมาพี่ พวกเรามาพักอยู่โรงแรมเดียวกันเนาะ นี่มากับสามสาวสามอัน
สามสาวสามสไตล์
สไตล์เนาะ มีแต่คนงามๆเนาะ
สามสาวสามหัวหลาย้
โอ แต่งโตคุณนะ
มานอนเลยเด้อ
นี่สาวๆ
มันปกติแต่สีได้จะได้
ป๊าดแต่งตัวแจ่มดีเนาะ สาวตีบสาวอาหนองปลา จอดรถไปแซ่นี่ ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไป
ตีมันก็ขี้ก็มันน้อยๆตี
บ้านเกิดอ้ายอากอยเนาะ
แล้วไปเดี๋ยวบอกไอ้ผม
ไปแล้ว โอ้มอไซค์คู่ใจปะนี่
มอเตอร์ไซค์คู่ใจจ้า ปามามาเอามาใส่หัวลงไป
เอาอีกยัง
จ้าพี่ป้า เอามาพี่ค่ะพี่สีส้มแบบ
ถ้าซาซาแต่งตัวประมาณสองชั่วโมงเนาะ เพื่ออาบน้ำได้
สากู
แต่ตีโคตรงะงะกระหมูก็ได้สากระหมูนี่ได้กระเพื่อนนี่ได้กดกี่เท่าไหร่
อะไรวะ โอ้
เอออีตีน่าใส่ตีเขาไปอย่างคือ
เออ ได้ตี ใส่ยังกันไง
งะอีกแก
เอางะดีเลยอ่ะ
ไปยังกันงะอีกแก สกอย
ไปไปไป
อืม
ปาดตัดผ่ามา ถ่ายเองมาเป็นเนาะ
คนมีแฟนนะก็เลยให้แฟนทาให้
ปาด
ข้าวแห้งบ่เมื่อ
ไอ้คำสีกำลังเกียมไปอันนั้นไปดองวะเฮ้ยประมาณ ไปบ้านเกิดโอ้ก็ใส่สุดเนียบพิลึกค่ะคุณนะ
เกิดบ่เพิ่งมาเลย
ได้เสือเห็นไหม
แม่เสือสา
คือกันนะนะ คือพวกอาเซียอันยังแบบแบบ แบบอาเซียมีเงินมียังหนนะ
เสียกำมะลอเต้นี่
เออ
ข้าวแห้งบ่
พอบ่
คืออาเซียแบบคือในหนังเลย
อยู่เลยเด้อ
คือพวกนี้นะนะปันคอยเด้อ
อีใด บอกมันมวนนี่ตีกับผู้สาว
เออกับสาวนะ
เออ บานไปดึก
โอเค
คู่กันมานี่ใช้ลายหลอกคู่กัน
โอ้เหยียบสกีมัน
เท่าไรแสนสามวันนี้
ชักบ่จืด
แสนเท่าไรวะแสนสามเออสามีแสนสาม
ซื้อมาจะใช่เจ้าว่าซื้อให้
อันนั้น เราซื้อเอง เอาไปใส่
กำลังเกียมพี่น้องเอ้ยกำลังเกียมสิไป
สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะทุกคนจะไปใส่
งานวันเกิด อ้ายอากอย
การเกิดนะบ่าวเพิ่ง
เออไปวันเกิดไอ้เฟิงไอ้เฟิง
โอ้ย
ไอ้คำซีบอกไอ้นี่ พัทยาได้จัง โอ้ท่านี่ที่โคเล่เดี๋ยว
มาข้าไปที่ละ
โอ้หนาข้าวกับโคเละเป็นเละเพราะว่า
โอ้
พี่น้อง
คืออลิ
มามา
ใส่สุดพี่น้องเอ้ย
โอ้เสือตัวนี้หากินเลยนี่เสือ
ทรงตัวนี้คือบ่เห็นใส่จักเถื่อคือใส่อยู่บ่
ใส่ มีแต่ใส่แล้วไปเปิดงานอันรถปอดเท่านั้น
รถนั่นบ่อ๋อโอ้ แต่งตัวแบบมันสุภาพสุภาพเนาะเวลาไปงานแบบ
สภาพมัน
โอ้คุณน่ะเนาะ
เออ
อ้าวผมจะเหลือถอยเลยหามันเลย อ้า
เดี๋ยวหน่อย
มันจะเหลือถอยเว้ย่
นี ไอ้ดีมอาบแล้วบ่น้ำนี่
กูเลยจะความอาบเดี๋ยวโอ้ยสบายดีพี่น้อง้
โอ
อุ้ยตาย
ไปจะได้ไป
โอ้ยมาเสียดมือเอาแสบมาเสียด
ซื้อรถใหม่
ใช่ด้วย
แม่เรายืมบ่ พาไปอันทั่วอันนั้นนี่รถซาเล้งฮะ
โอ้ สามรอบ
สามดอก
พี่น้อง มาดินมือทรงเรือเรือเอาคนมา
อ๋อ
ผ่า
โคตรคือเลยไอ้เนี่ย
ก่อยไปหล่ออยู่ในเมืองโอ้ขักไอ้คน
แม่นบ่คักบ่
โอ้โคตรคือจะข่าวหาที่คือข่าวปิด
ร้าย โอ้ไม่ใช่ใหญ่ใช่
มันนั่นไปได้อยู่บ่หนทางไปหอนใส่คือว่ามันติดแฮง
ขาไปทายยินคนนี้
ขาไปบู
แต่ว่าติดเนมสาเนี่ยนะ
อ๋อขี่เลาะกลางกลางทางซื่อๆ
แมนล่ออยู่แล้ว
แต่ก็คนหลายเนาะ
แมนล่อเบิ้งคนอยู่หันโอ้ลายแห้งดิอุ้ย
เขาบอกว่าจะมาหับอันครับสามโหลบ่
มันก็ห้องอยู่หันได้คำว่ารักแปดเด้อรักแปด
เขากันแน่อยู่เหรอ
ถ้าผู้ใด ถ้าไม่ไปขึ้นน้ำขอก็จะพาไปส่งอ่ะนะ
แม่นแน่เนาะไม่มีขึ้น
เออ
หมอ
เบิ่งแต่คน
ค่ะ
พยาน
ไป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 แต่งตัวเอาและรอ
โอ้วันนี้มันเกิด
บ่น้อยแต่งแล้วล่ะบ่
อากอยเนาะ ฮะ
แต่งตัวแล้วล่ะบ่บ่น้อย
แล้วเลยได้ใส่สุดอัน
คืออะไรจะใส่สูทตัวนี้
ใช่ไอ้ก้อย
งามเนาะ บ่มันเข้ากับเจ้าได้
คือ แม่นบ่
ไอ้เพิ่งเนาะอยากลำโพดมันบ่เข้าปานใด
โอ้ก็ปันกันนั่นแหละ
ตัวนี้บ่ว่าเจ้ายังว่าแบบว่ามันตัดให้นะผิวเฮามันเข้ากับสูท
อืม
เราต้องไอ้ซื้อแต่งตัวไปนะ
อ๋อเป็นตาได้ผู้สาวอยู่บ่
มานอยู่บ่แดงไปตาอยู่
เป็นตา เป็นตามานผู้สาวอะ ไปพี่น้องนี่แหละถ่ายบรรยากาศ ไป
เมื่อยถ่าแล้วสิบโมงนะ
มีโมเมนต์แบบนี้เด้ ป้าน้อยเอ้ยบัตรดีวันนี้
ตอนนี้ก็คือบรรยากาศ
โอ้ย แต่งตู้
แต่งตัว แต่ละคนไอซี่แล้วแล้วเนาะเพิ่นไปถ่าแล้วพี่น้องเนี่ย
แล้วบ่แล้ว
อย่างนางเอกสาวฮะ สาวอาริต้าสาวผมยาว เบิ่งไอ้อากอยเนาะ สบายดี
สบายดีสบายดีเพิ่งอาก้อยเนาะ
อ่า
ถ้าตอนนี้พูดแหละตั้งแต่หกโมงพูดแหละ ตั้งแต่คอยไหลสุด
แม่นบ่
เห็นบอกคอยว่าแค่ออกเสื้อคอยบอก
ถ่ายแต่ตอนไหนสดฝุ่น
ตั้งแต่ห้าโมง เป็นว่าสิออกไปกินสีดาแต่บิดแห้งคัก กับบักสุกพอดีสิบโมงกับพอดีสิบเอ็ดโมง ไอ้บอกยังเขาบ่เชื่อเลย
กำลังแต่งตัว
อ่ะแหละก็แล้วไป
สุดเซ็กซี่บาย
ผมได้บุเปียซองจุกบอก
ปลาสามสิบเปียนะ
ไปเปียอยู่ฮะ
เปียอยู่บ่ สองจุกก็คือเวเลสเด้อ
สวัสดี
เออวิเลส
น่าคืออีดีแหละเอ้ามาว่าเนี่ยหุ่นห้อยก็
วิเลสในเกม
คืออีดี
อาร์ วี ไปงามแล้วพ่อแล้วว่างามก็คือ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณจักโมงไงก่อน
มันเลิศอยู่ดอกมันกลัวไปอยู่ดอก
ใช่เบิ่ง
สิบโมงเลยเด้เกือบเลย
สองทุ่มเสียหอดสามทุ่ม
ไพ่ว่าเป็นโมง
กำลังเตรียมตัวไป
เก้าโมง
ถ่ายบรรยากาศ ก่อนสิไปอ่าคันไปผลมันเสียงเพลงได้ห้องปริทายเนาะ อบอุ่นเนาะประมาณจะคนวะถึงสาวหูจาก
เศร้า
ทีมงาน
ตีคันหมูตาเขาตาเคียวมากกับมีแต่พวงเฮาเลย
เน่นบ่ ไอ้เกียว
กับทีมงาน
อ่า
สาวตาดำลาวตาอีเด้
อ๋อไอ้น้ำแนมเนาะ
อืม ส่วนแล้วให้เป็นเบอร์เดย์ก่อน
เราจะมาบ่
เออแต่ถ้าเบิ่งมาแล้ว
เจอกันพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณคุณเอามากขอบคุณที่วันเกิดให้เราด้วยครับ
วันนี้วงกูไม่ได้ห้าแสนวงกูไม่ลงนะวันนี้ ผมมีดอกไม้ด้วย
โอ้สุดยอดเลย
เดี๋ยว
พรีเวดดิ้งแต่งงานใช่ไหม
ตั้งแต่มันมีแฟนนะ แจกข้าวเองไม่เป็นนะมีแต่แฟน ผู้ติดตามหนึ่งล้านสองแสนคนใน ยูทูบ นะ
โอ้โห
ถึงหน้าตาพี่เขาจะเหี้ยนะแต่ว่าพี่เขาไม่ใส่ ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
โอ้ ก็อยากอะไร
โอ้ยกล้องเยอะเหลือเกิน สัตว์กูก็ได้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห คนโสดตายกันมาแล้วนะ
มึงสีกระแสสีกระแสหัวหน้า
คนโสดปิดตาไว้ก่อนมีใครไม่แฟนบ้างผมอยากหอมแก้มครับ
ตักสีไปสีกันสักคนอยู่ห้องน้ำไป
สงสารคนไม่มีคู่หน่อยนะด้านหน้า วงเรานี่โสดทุกคนนะ
ใช่ครับผม
ค่ะโดยเฉพาะคนหัวสีชมพูชมพูเลย
โสดมานานม
วันนี้ใครไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยแล้ว
หาเอาในร้านหาเอาในร้านอ่า
มองตาไว้ดีๆพวกบนเวทีโสดทุกคนนะ
มันช้าแล้วก็ดองแล้วเห็นปะ
ลงไป
ลงไป
ให้เงินสดนะ
ไปใช่นี่
เอาอันนี้อะไรกัน
ให้เงินสดนะ
เออ
สองแสน
คือลายแท้
สบายดีเด้อพี่น้อง ตัดภาพมาตอนเสาร์พี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี่คักเนาะ
คืนนี้ม่วนแห้งแล้ว ม่วน
มวนสุดๆเลยแหละ
สุดๆเลย
คักแห้ง
ขบหน้าขบตาหลายคนครั้งเนาะ
อืม
มามีแต่ทีมงาน
เมาคักเมาแน่เลยเมื่อคืนนี่
<laughs> ตอนนี้สิพากันไป กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ไปกินตั้มก่อน
กินตำเนาะ ไปกับไอ้ก้อยอลิตานี่ล็อกใหม่อลิตาซื้อให้เนาะ ที่แรกบ่น้อยว่ามันเป็นดอกอัน ของปลอมหั่นนะ
ไม่หรอ มันเป็นดอกกุหลาบ
อันนี้มันคนหลอกแท้เนาะ
ดอกของเทเลยแหละ
งามเลย
ดอกกุหลาบก็ขามาใส่
เนาะกระปุกมั้ง งามแห่งอีดิ
เมื่อคืนนี่ป้าไพกระเต็นเนาะ
เต้น
มัดเราแปดแบน
เบิดเราแปดกลม
แปดหรือสิบว่าแปด
เก้าเก้า
เก้าเนาะ
เห็นได้ยินนะ
เก้าแบนเก้าแบน มันบ่มีตัวกลม
เราเอียงก็ เคยเราเอียง
รีเจนซี่
เราดีเจนซี่
ฮะ บ่มี
สึก เอ่อกอยเช็คบินมาเจ็ดล้าน
เจ็ดล้านก็คักลายเมื่อคืนนี้
เจ็ดล้านกีบเนาะป้าตัว ประมาณหมื่น
หมื่นปลายๆหน่อยเดียว
หมื่นสี่ป่ะ
บ่ฮอดติ
เออบอกบ่ไหวหน่อย
บ่ฮอดดอกหมื่นหนึ่งหมื่นสองเนาะ
หมื่นสองเนาะหมื่นหนึ่งหมื่นสองพัน นั่นแหละบรรยากาศกันคนมาห่วมกันหลายเนาะ
ลายลาย
ไอ้คำแสงมาน้ำลังงู
คำแท้ก็มาแล้วบอกให้มาหมดขาดแต่บาวบิ๊ก
ไม่รู้ มีแต่ไอ้วิกเรา
ค่าวิ
ค่าเนาะบ่ได้มา
ถือว่าคักลายเมื่อคืนนี่โอ้เต้นพากันเต้น
ค่าไปทัวร์คอนเสิร์ต เต้นม่วนแห้ง
ว่าสิไปผับต่อเพราะว่าผับเต็ม
<laughs> เฮาเฮามาห้องจากโมงวะ
เขามาห้องประมาณ สิบหนึ่งโมงสองโมงเต็ม
หนึ่งโมงเนาะ
หนึ่งโมงอะไร
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาเด่นปากเสติดต่อกันเลย บ่เลยพัก ตั้งแต่มื้ออันไอดอน
เมื่อแรงกับวันฮาโลวีนอีกได้ค่ะ
วันฮาโลวีนเขาต้องไปอีกบ่
เขาคือสิแต่งเป็นผีดิ
อ๋อ
พอดีแล้วพวกเขาก็ถ่ายคลิปแต่งเป็นผีไฟสิคือนะ
เนาะ
สองไฟสองเล่า
เออ แต่งบ่ลองเบิ่งเนาะ
แต่งเลยนะบ่เคยแต่งจักเถื่อ บ่เคยเลย
<laughs> วันฮาโลวีนเนาะพี่น้อง
วันก็ปล่อยผี
ตอนนี้ทีมงานไอซีเจ๊ข้าวกับไปถาเลยเนาะเพิ่นไป
อยู่ห่างตั้มเด้อพี่น้อง
กินตำถา
ไปห่างตั้มมื้อนี้ไปหาอันกินให้มันสวงก่อน
ไปกินตำก่อนพี่น้องเอ้ย
มันแห้งนะตอนเนี้ย เขาเอิ้นว่ามันแห้ง
บ่ได้พักผ่อนได้มื้อ
แม่น
ไปตลอด ไปเดี๋ยวเจอกันอยู่หานพุ่นแหละ บรรยากาศ แคมป์คลองปากเสเนาะไก่สิเละอะไรบ่ได้เนาะไก่สิเละเปิดแต่บ่ได้ เขาจะจะเปิดให้ มาวางของขายอยู่แถวนี้แหละ วางของขายแล้วก็เป็นบอนย่างเด่น คล้ายๆสะหวันนะเขตนั่น แคมป์คลองปากเสผู้ใดได้มาเห็นเนาะภาครัฐบ่ได้ว่าประชาชนเจ้า
ผักลัดติ
ผักหลัด
ภาครัฐได้เนาะ อ๋อ
ผักได้ปะนี่ มันจะคือขืนคล้ายเครื่องบริตาแคมคอง
เอาเครื่องมาขาย <laughs> ขายเสือขายส่งก็ได้คนว่า
เอามาขายบ่ไปว่า
ขา
เนาะ
เอาเสื้อผ้ามาขายเป็นหาเนาะ
เออ
เสาเขา
อืม เนาะ
คือเวียงเขาได้เป็นตัวไพ่ตัวเปล่า
แม่นั่นแหละ
แต่ลิตาบ่มีความรู้ทางด้านนี้
มีอยู่มีสุดมาเขาก็ล่องเลยก็
โตเลยมักใส่เครื่องเนาะ
ขายให้
ยังคักเต้า
ไป หมดเลยพี่น้องเลย อ่านตำหมอกฝ่า หมอกปะ หรือหลอก
หมอกว่าหลอกจังเลย
หมอกนะ ไปกินตำมี่ข้าวเหนียวให้อยู่บ่เด้
ไม่แม่นเลย อะไรอ่ะ
แยกกันเนาะให้คำสีนี่
ฮะ ผมซื้อมีรถใหญ่เลย
ใช่ แล้วกินอยู่นี่บ่
รถประจำตำแหน่งบักซี
ตัวนี้บ่เออตัวนั้น
เจ๊ขาว เบิ้งมาจอด
มาแล้ว อ่านดังเจ้าดังนั่น คน มากมาหลายเนาะ โอ้
กินแบบบอกบอกกล่าวเลยลงพวกนี้เนาะ
สบายดีบ่น้อย เออเป็นหนังขี่รถ
ไป มาบ่ส่วนเนาะ มาบ่มีส่วนเนาะ สะอาดเลย
สบายดี
สบายดีทุกคนนะเนี่ย เออ อะไร มาหอดหานตำนะพี่น้องเอ้ย ขาตำบ่
เอากินแล้วไหม
ตำมาคือบ่มีไฟกินแล้วมัน เขาจะก็บ่เอาอันนั้นมาให้เขา
มันบ่แสะนะหน่อยเอามือนะ
เอามือ
เอาเลยเหรอสบายดีแล้ว
ยังไม่ทองไม่ถูกยังก็บ่ได้เอามาสบายดี ไอ้ตาสาวผมยาว
ม่วนบ่มึงเคย คักบ่ ไปม่วนไปนี่อยู่บ่ บ่ได้ออกไปเล่นเด้มันอยู่เอื้อ
วันสำคัญนี่
มวนสองเถื่อเลยเด้ วันเกิดบักชุกกับมวน วันสำคัญดี
ยังมันเกิดให้อีก
ทำหน่อย
ยังก่อนไอ้ชี ไอ้ชีเกิดแล้วตี้
ปีหน้า
เออเบิ่งให้เบิ่งทีมงานมานำกัน ดื่มสองสี่ หก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ส่วนไปเกี่ยวเขา
ผู้ที่ครบโล
ท่านส่วนไปเกี่ยวเขาไปไปเลยเนาะในเวลาเนี่ยเนาะ
ตัวนี้
ชวนไปกินเป็ดไหม
ไป อาจารย์ไม่รู้ว่าเนี่ย พวงน้ำซุป
เขามาลังหมูเนาะเขาจะเอากินแล้วบัดนี้ อันนี้ก็สั่งบ่ จะสั่งบ่
อลิสบอก
ซื้อได้สั่ง
มาพี่
อันนี้ยังอีกเขาเอิญยังก่อน หอยนางรมเนาะยำหอยนางรม ตามกุ้งสด เขาจะคือพวกเอาอันนั้นมาให้เนาะ
บอกบริการเอง
เขาก็ว่าอยู่แล้วไม่นั่งขาได้ถึงเนี่ยเอามือยุบเอาอยู่
บางห่างคนมาหลายแบบเขาจัดจัดจัดเขาบริการเองคือทางที่ด่ากินเลยแค่หนาหอ
เนาะ
เอง
มาแล้ว มาเสียเอาเขามานำอยู่พี่น้องเลย บ่ได้ถือ อันนี้
เจ้าไม่
เออกิน
เอาเถอะคุณคุณนี่
เอาสิบแปด สิบห้า เงินอีสานเงิน
เงินอยู่หลังตู้เย็น
เออ
สิบห้าบาท
สิบห้าเนี่ย
ห้าละ ละ
เลิกมานะเฮ้ยอย่า น้อยเด้อน้อย
เข้าใจ
ดูหนังผีดิ
ไปก็ได้เนาะ มาเลย เอาเอาเอา
ซิวซิวตรงนี้อารมณ์
ไปอาบน้ำก็จะพาได้
แต่งหน้าไม่ไหมไปอาบน้ำมาจะไปแล้ว แต่งหน้าจักสมองก็
มือนี้มัน
สองชั่วโมง
มือนี้เป็นฮาโลวีนเนาะ อะไรกันมันเถื่อเขาออกมาแต่ แต่นางกันเอาพี่แหลกใส่ พวกกันนะเมเจอร์นี่
อ๋อเออแม่แน่นอนเออเออแม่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  แต่งไปเบิ่งหนังอ่ะบ่แต่งแล้วก็ไปเบิ่งหนังเหรอ
เขาเขาญาติเขาญาติเลย คุณคือ
เออเฮ็ดคอนเทนต์เลย แต่งบ่
เลยเห็นเขาได้หลอกพี่หลอกคนเนาะ
เฮ็ดพี่ใบเข่า
เก็บใบเขา
เออ
ผมคือยาว
เออใส่สุดสีขาวมีอยู่บ่
น้ำมีอยู่สีขาว
ยังผมของตรงเลย
นี่เลยนี่สีขาว
นี่
เออในหนาขาวๆเด้อ บ้านฮาลาบีมาเด้อ บ่ได้กินข้าวเนาะ แต่ว่าเนี่ยข้าวเช้าว่าท่านกินมากินในนี้โดด เจ็บท้องเลยแหละพี่น้องนะ อืมเพราะ
ซิม ซิม
เจ้าซิมดู
พูดดังๆหน่อย
มาเด้อพี่น้อง เอ้ยกินตามกินตาม
กินไม่ใช่จะไปอิ่มเลย
ดิ กินซอยกูเนี่ย
ไอ้ดีมอิ่มเลยวะ
พี่กินซอย กินซอย
เอ้า
คือเปล่าวะ
เออบวชเหรอก็เดินเหนียวเลย บ่มากบ่มากแบบว่า กุ้งเขาจะเห็นห่างเออ หมักแบบว่าห่านเอาอ่องอยากสั่งมาจากสิบหก
เขาว่าท่านกินเขามากินตำมันจะเจ็บท้องเลยนะ
ไปเว้ย
ขอกินเด้อ ขอกินเด้อ
ตายยังก่อน ตายพินิบาบ่
พานิพา
พานิพา
พินิพา พี่น้อง ขอกินเด้อใส่ยีวอพอเด้อ
กะกินจิล่ะกะกินจิล่ะเงินก็ไม่ได้ออกน้ำกินนะแม่
เอาเงินนำเด้อ
ลุกไหมวะเนี่ย
ไอ้บอล เอาเงินนำเขาเด้อกินเขา
กินเด้อ
เอากะกินจิล่ะหกละแสนปลายหนึ่ง
อ้าว
เอาเมดเลยสบอกกินเน้นเลย
หอยนางรมกับหอยนางรมกับจานเก้าสิบพันกะกินทำไม
กินหรอวะ
ขอคลิปนั่นเลย
เอากิโล
เดียวไปเลยนะ
โอ้ยกินอาหารตอนก็สิเป็นหยังเงินกับแดออกน้ำเดี
กินเน้นเลย
เออตอนเขาสิออก
คนคนละตอน
กินไม่ใจขาว จานเก้าสิบพันหนึ่ง
กินแม่เขาเห็นเบียกเงยได้สั่งพนักงานมาซื้ออะไร
หอยมุม
กินแม่ เห็นเบียกเบิ้ลเบิ้ล
เบิ ร์มาได้ไม่ได้ตั้มนี่ให้มันสวงเมา
บอก เก้าสิบพันเดิม
มาบ่
กินได้เหรอ
ได้เป็นหยังกินทำไม
มาบ่
สมปูนก็จะเมื่อยแล้วจะไหนถ้วย
ช่วงในนั้น
เอาก็ให้กินนั่นแหละ
ชิคกี้กินกันเนี่ย เออ
กินกินมาเยอะ
จ้าคือยังกล้าเนี่ยเนี่ย
มาเยอะเลย
เอ้าไม่กินไปอยากกินอยู่ด้วยกันเลย
ใจบ่
เดี๋ยวคำหนึ่ง
ย่ำมันเนี่ยเขาจะบ่ให้
กิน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 
กินเดียว
เออ
ปกติผมกินดอกประมาณนั้นมัน
จะเห็น
ลองเบิ่งเนาะ
ปึงปังไหนเซตไอดีมแรง
บ่ได้บ่ได้
บวบ
บ่บ่บ่ได้ กินเผ็ดบ่เผ็ดก็ยังอยากกลมลงใส่เฮา
ประทับใจแฮง
มันก็แซ่บแต่ว่า
มันแสบนะเฮ้ย
เอากินเผ็ดอยู่เนาะ
บอกว่ามันคือว่าห้อนห้อนคือหมากแต่ห้อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่
ก็เบิ่งมึงก็ขึ้นนี่
ฮะ
มึงขึ้นในบัตเตเอามาสันเนาะเจ๊ขาย
เจ้าอะไรไอ้ข้าเจ้าม่วนเขาก็ม่วน
เมาบ่เมื่อคืนนี่
ม่วนทุกคน
เมาบ่
เมา ที่มัน
เบียร์ผสมเหล้าเหล้าผสมเบียร์ไปเลยตีกันเห็นนะ
เป๊ปซี่อีกเนาะ
ที่มาเบียร์
ไปนอนอยู่ห้องน้ำเนาะ เห็นอยู่ก็คือไปนอนห้องน้ำ
ปอดใหม่เนาะ
รู้สึกว่าเสียเงินจะไปเสียดายนะมาปักเซเนี่ยปักเซมีคำตอบดูไง
สุขกายสุขใจ
ปักเซมีคำตอบ
สุขกายสุขใจ
อยู่สวนเจ้าขายแต่ปิ้งไก่เนี่ย
เพิ่นมาเพิ่นมานพี่น้องเลย
วินแหงเด่นเนี่ยฮะ
สามสี่คนมันกอดเขาบอกหายแบบว่าข้ออะไรนะแต่มันนอนกอดมันเมื่อคืน
ว่าขยะเราไม่ได้สนใจเด็ก กันหลายคนในสี่คนคนนะ
ไปสื่อเขามาให้บ่นี่
เบาดีมาซุกเบาสกุลเบาแถว
โอ้ยอยากนอนไปถึงสักสามคืนเลย
ซีอยู่อีกทีหนึ่งวะ
เดี๋ยวนอนไปถึงสักสามคืนยืนยืนนอนไปถึงมีความสุขจ้ะ
อยู่อีกทีหนึ่ง
อยู่อีกทีนึงเขาไล่ออกจากเพื่อนเด็กแท้
เท่าไหร่
เขาเสียแบ่งสมบัติให้ไหลไปอ่ะสิ
เจ้าก็มาอยู่ปักเซ่
อยู่แบบนี้จะดีอ่ะ
มาใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนแบบพวกเรา
แม่
มาอยู่ปากเซ่ว่าคนนี้ดีกว่า
พวกเราใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนธรรมดาธรรมดาแต่ว่าหาเงินได้แหละ
ได้เงินได้มาไปได้เงินได้มา
สีเห็นเสียเงินก็ได้เงิน
เที่ยวก็ได้
ลงทุนลงทุนได้กำไรในนี่
ได้กำไรทุกอย่างอยู่สวรรค์ซื้อกินได้อยู่นี่ไม่ได้ซื้อกินได้เงินจะได้อีกถ่ายคลิป
โอ้จะได้เก็บเงิน
ก็ไม่ได้ซื้อกิน
ไม่ได้ซื้อกิน
หมูจ่ายเบิดบ่
ฮะ
เอากันซะ
ไม่ได้ซื้อกินนี่หมูจ่ายเบิดบ่
ไม่เห็น
ไปได้เนี่ยไปได้เนี่ยไปได้เนี่ยจะได้เก็บเงินนำได้ไปแนวนี้
นะ
เออค่ากอดมาเนี่ยมันมาอยู่สวรรค์มันเสียเงินได้มันมาปากเซ่บ่เสีย
เสียเงินซื้อไก่มาฝากเจ้า
อ๋อเป็น
โอ้ยยังหมดมา ตามผมกด
ใช้ตามทาง
สรุปอันนี้ส่องเจคาวหรือส่องไอดีหรือส่องน้องน้อย
ชอบถ่าย กูแม่แสดงเต็มที่หรือว่าชอบตัวเองเลยเนี่ยฮะ น้อย
มวนบ่ปากเซ่
ม่วนแห้งมาอีกแน่นอน
มาอีกแน่นอนเฮ้ย
ใจจะไปบ้านต่างล่าง
ไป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 เมื่อกลับไปแว่
แน่ ที่สำคัญมาเบาหน่อยนะ
เฮ้ย
รายใจใช่ไหม
พี่น้อง
เมย์เดียวเดียว
โอ้ตำฐานมาแล้ว
เด้เด้ให้น้องหน่อยนี่
น้องหน่อยน้องหน่อยกินผู้เดียวกับโบอีโบเบิร์ดนะเฮ้ย
กินน้ำกันนะเลยเว้ย
มาพี่น้องเอ้ย
เอาเด้อมาอยู่นี่แหละ จ่าย
เมื่อคือกันเนอะ
เพิ่งจ่าย
เข้าใจ
บ่ได้จีบก่อนขนาดนั้น
เดี๋ยวมาให้กันสิได้
แต่ที่แหละ ที่กำลังคนนั้นจ่ายเนาะ
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอากินก่อนบ่ เป็นมา มาก่อนเว้ยมากับปะถากันเนาะ
ก่อนสี่แสนอ่ะ
เกือบ สามแสนบาท
สาวน้อย สีอิ่มแล้วบ่ไอ้สี อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว กินแล้วมาข่าวสาว มากินนี่นี่ โอ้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 
มีคนมีครูไปหน่อยให้จะได้เฮา
เห็นจะได้
นี่กับครูหนึ่งให้กับครูหนึ่งค่ะ
เออ
นี่กับครูหนึ่ง
เออ
สีนี่
บ้าวเจ้ามีอยู่เขาเอามานำเบนเบน
ต้องมาได้สิเปิดตัว
เขายังค่าเบียกลาย
เออ
เขาเบียกตลอดเลย
แม่นบอก
เขาบ่ค่อยวางเลย
สร้างไอเดียมนะฮะ
เขาเบียกหกโมงเช้า เลิกเบียกแปดโมงแรกคืน เขาหกโมงเช้าไปสาก็ตอนนี้
ว้า
เบียกที่เขาเรียน
เราเก่งเนาะ เราบ่มีเวลาด้วยเนาะ
ทำมาบ่นอนก็นอนไว้สิบโมงนี่นอนเลย นอนอะไรก็จะเป็นแบบลักไปดินง่ายยังไงนะ
เออ
พอเรียนมาเรียนเนาะ
เดี๋ยวไปเนาะหักเดียวจะเดียวแต่ว่าผลนี่
แม่แน่
จริงจังเนาะ
จริงจัง
ผู้ที่รักมึงเสียมา
เขาเขาถึงไปเบียกนี่ก็ไปหกโมงเช้า
เออ เดี๋ยวเอาภาษามานำเนาะหนาซะ
เดี๋ยวเขานั่งรถเบิดมือเหนื่อยเลย นั่งรถที่สองชั่วโมง
ฝนตกเลยเห็นแบบนี้ ไป เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเสมียก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะกินข้าวก่อนเจอกัน บาย